เป็นเพลง
เห็นไหม
ธรรมะเพลงหนึ่งเลย
ถ้า
จริงๆต้องกราบเรียนพระอาจารย์เลยฮะว่าผมไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ก็ไม่ต้องห่วงหากิ๊กเป็นสาวเหนือ
ไม่รู้สี อ๋อ
เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
นี่
ครับ
อาตมาให้ดูเพื่ออะไรเพื่อจะบอกว่าชีวิตมนุษย์ตามคติของคนโบราณเนี่ย
ครับ
ท่านจะวางเอาไว้ว่ามนุษย์1 ขวบถึง100 ปี
ครับ
แต่ในเพลงนี้คุณโยมจรัญมโนเพชรร้องถึง90 ปีอันนี้เป็นอายุโดยเฉลี่ยของมนุษย์
ครับ
ครับ
ถ้าดูเพลงนี้จนจบเห็นไหมว่าช่วง20 ถึง 30 ปีเนี่ยเขาเรียกว่า20 ปีแอวสาวบอกใกล้ใกล้ก็คือหน่ายนั่นเองฮะ
อ๋อแอลสาวบนเหนื่อยประมาณนี้นะ
คือไม่เบื่อไม่
อ๋อ
ไม่เหนื่อย
หน่ายในการจีบสาว 20
เข้าใจ
ครับ
ปีเนี่ยเห็นผู้หญิงคนไหนมันสวยหมดเลยน่ารักน่าสนใจ
อายุ10 ปีเนี่ยเหรอฮะ
20
แน่นอน
อ๋อ20 20
20 ปี
สาวปี20
อ๋อ
20 ปีแล้วก็30
ปี
ปีบ่นนายสงสาร
แปลว่าอะไรครับ
บ่นนายสงสารก็หมายความว่าเห็นโลกในมันสีชมพูเลย
อ๋อ
อืม
คนอายุ30เนี่ยไม่ว่าจะกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญามันกำลังรุ่งโรจน์โชติช่วง
ครับ
ทีนี้อายุ25มันอยู่ตรงไหนที่ให้ดูเพลงเมื่อกี้
ระหว่าง20กับ 30
20 กับ30ไง
ครับ
ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตคน
อืม
คือมันเป็นช่วงวัยรุ่นตอนปลาย
ครับ
ผู้ใหญ่ตอนต้นเห็นไหมวัยรุ่นตอนปลายคือมันเลย20มาละ
ครับ
มันมาอยู่ที่
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ตอนต้นก็คือมันจะขึ้น30นะ
อืม
ครับ
ตรงหัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าเบญจเพส
เบญจเพส
เบญจเพสเนี่ยแปลว่า
ครับ
25ที่เราบอกว่ามันเป็นวัยอาถรรพ์ไม่ใช่ว่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บทุกคนเนี่ยจะเดือดร้อนเหมือนกันหมด
ครับ
อืม
เพราะถ้าทุกคนเดือดร้อนเหมือนกันหมดอาตมาก็ต้องเดือดร้อนตอน25ใช่ไหม
ครับ
หรือถ้ามันเป็นความจริงสากลฝรั่งซึ่งเขาไม่เชื่อแบบเราเขาก็ต้องประสบปัญหาหมด
อืม
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรมากมาย
ครับ
อืม
ที่บอกว่า25เป็นวัยอาถรรพ์เพราะ ตรงนั้นถ้าเราตั้งตัวไม่ดีนะวัยรุ่นตอนปลายผู้ใหญ่ตอนต้น มันจะเสียคนกับตอนนั้นจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีกับตอนนั้น
ครับ
อืม
แต่ถ้า25เรายังไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวเรียนหนังสือก็ยังไม่จบ
ครับ
ยังไปไหนไม่ได้ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
อ๋อ
เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าอาถรรพ์ไม่ใช่อาถรรพ์จากเคราะห์กรรมอะไรอาถรรพ์เพราะว่าเราตั้งเนื้อตั้งตัวไม่เป็น
ครับ
แต่ถ้าเราตั้งเนื้อตั้งตัวเป็นตรง25เนี่ยชีวิตรุ่งโรจน์อ่ะ
ครับ
อันนี้คือ
ต่อไปก็จะ35 45 แล้ว
เจริญพรนอกนั้นก็ไม่น่าห่วงหรอกเพราะ 35ก็ผ่านโลกมาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ครับต่อไปครับ40 ปี ยะการเหมือนฟ้าผ่า
โอ้โห
แม่ชัดถ้อยชัดคำ
เหมือนขมุพูด
ยะการเหมือนฟ้าผ่า
ดีแล้วสำเนียงเริ่มดีขึ้นนะ accent ใช้ได้เลยนะเนี่ย ยะการเหมือนฟ้าผ่าก็หมายความว่าคนอายุ40ปีเนี่ย แรงเหลือกำลัง hyper
ฮะ
โหทำงานเนี่ยสนุกสนาน ภูมิอกภูมิใจครึ้มอกครึ้มใจสามารถนอนดึกๆก็ได้ตื่นเช้าๆก็ได้
ครับ
อ๋อเนี่ยการนี่คือทำงาน
ทำงานหนักเหมือนฟ้าผ่ามันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยมันไม่
อ๋อ
อืม
สะเทือนสะท้อนกับอะไรอ่ะไม่กลัวใครละ40นี่กำลังมั่นอกมั่นใจทำอะไรได้เต็มที่
40 ปีนะฮะ
40 ปี
ครับผม อืม
ต่อไปก็คือ50ปีสาวน้อยนะจริงๆสาวน้อยด่าบ่เจ็บใจ
เออ
สาวน้อยด่าไม่เจ็บใจเห็นไหม
50 ปีนี่สาวน้อยด่าไม่เจ็บใจ
50ปีสาวน้อยด่าไม่เจ็บใจ
แต่ถ้าเป็นผม
ไม่เจ็บใจนะ
50ไม่เจ็บใจ เอ๊ะทำไมล่ะฮะผม50มีคนมาด่าไอ้แก่นี่ผมเจ็บใจอยู่นะ
นี่คุณดูให้ดีๆนะ
ฟังเลย
ก็บอกว่า50ปีสาวน้อยด่าไม่เจ็บใจก็คือสาวรุ่นมาด่าเนี่ยคนอายุ50ปียิ้มเพราะมันเริ่มหัวงูไง
อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหม
แม่แต่ผมนี่งูเนี่ย30
เข้าใจละเข้าใจละ
ชัดนะ
อ๋อ
50ปีเนี่ยมีสาวมาด่ายิ้มกระลิ้มกระเลียมีความสุขเพราะว่าลายพร้อยเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ผ่านโลกมาเนี่ยโอ้โหประสบการณ์เพียบเลย
ครับ
เห็นไหมเอาต่อไป60 ปีไอเหมือนฟานโขก
60 ปี ฟานโขก
รู้จักฟานไหม
ฟาน
ป่านนี่เก่งว่ะ
สเตฟานเหรอฮะ
พวกเก้งพวกกวางอ่ะไม่ใช่สเตฟาน
อ๋อ
อ๋อรู้จักแต่สเตฟานฮะ
อย่าไปยุ่งกับแฟนคนอื่นกัน
เก่งนะ
เก้งหรือกวางเวลามันร้องเนี่ยมันจะเสียงดังเสียงดังแล้วก็ทำให้สัตว์อื่นเนี่ยสะดุ้งตกใจ
อ๋อ
ชัดเลยเห็นไหม อนาคตเป็นฟานโขกนะ ก็เหมือนกับคนแก่นะ60 ปีเนี่ย
อ๋อ
ตี 3ตี 4ลุกขึ้นมาไอหัวรุ่ง
โอ้โอ้โอ้เหมือนอ๋อ
ลุกขึ้นมาไอโขกโขกโอ้ลูกหลานหลับไม่ได้เลย
อื
60 ปีสังขารเริ่มมาเตือนเริ่มไอแล้วนี่เรียกว่าไอเหมือนฟานโขก
ม อ่า เริ่มเสื่อมแล้ว
ครับผม
70 ปีมะหกเต็มตัว
มะโหก
มะหกก็คือผิวเริ่มตกกระไง
มะโหก มะโหกเป็นตัว
มะหกคือตกกระ
ตกกระ
อื
70 ปีเนี่ยที่หน้าเคยใสเคยอะไรเริ่มเห็นริ้วเห็นรอยผิว
ม
ครับ
ตกกระแล้วไม่หล่อไม่สวยละ 80 ปี
โอเคครับครับ
ไข้หัวเหมือนให้ไข้หัวก็คือหัวเราะเหมือนร้องไห้
โอ
ครับคุณโยมหนุ่มอายุ80
้
ปีหัวเราะเหมือนร้องไห้จะสาธิตหน่อยไหม
อายุ80 ปีหัวเราะเหมือนร้องไห้
นี่แหละชัดเลย
เออจริงนะ
ใช่ไหมสังเกต
มันแยกไม่ออกแล้วเสียงก็ดีหน้าก็ดีโทนเดียวกันหมดเลย
อืม
ครับ
นี่ก็สะท้อนถึงความจริงของชีวิตเริ่มมาเตือนแล้วมากขึ้นมากขึ้นต่อไปคุณจรัญมโนเพชรบอกว่า
ครับ
90 ปีไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตายเห็นไหม
อืม
คน90เนี่ย มันชีวิตมันมาถึงวัยที่เรียกว่าจะต้องมาถึงฉากสุดท้ายแล้วเลยไปจากนี้ก็ไม่มากช่วงชีวิตของคนเราก็ที่โบราณอาจารย์ท่านฝากเอาไว้
ครับ
ครับ
ที่บอกว่าเบญจเพสอันตรายเพราะเป็นรอยต่อนั่นเอง
ครับ
ครับผม
ตั้งตัวดีก็เจริญตั้งตัวไม่ได้ก็ยุ่งเลย
ครับ
ครับผมนะแต่บางคนเขาเสียชีวิตแบบ25 35นี่ก็คือเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่ง
เจริญพร
ครับ
นะครับ
คนร้องเองคุณจรัญเองก็40
40 กว่าๆก็ไปแล้ว
40 กว่า 40 กว่าๆนะ
นะฮะ
เจริญพร
ครับ
40 ปีต่อไปก็คือ50
ครับผม
ปีสาวน้อยนะจริงๆสาวน้อยด่าบ่เจ็บใจ
เออ
สาวน้อยด่าไม่เจ็บใจเห็นไหม
50 ปีนี่สาวน้อยด่าไม่เจ็บใจ
50 ปีสาวน้อยด่าไม่เจ็บใจ
แต่ถ้าเป็นผม
เป็น
ไม่เจ็บใจนะ
50ไม่เจ็บใจ เอ๊ะทำไมล่ะฮะผม50มีคนมาด่าไอ้แก่นี่ผมเจ็บใจเลยนะ
นี่คุณดูให้ดีๆนะ
ฟังเลย
ก็บอกว่า50 ปีสาวน้อยด่าไม่เจ็บใจก็คือสาวรุ่นมาด่าเนี่ยคนอายุ50 ปียิ้มพอมันเริ่มหัวงูไง
อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหม
แม่แต่ผมนี่งูเนี่ย30
เข้าใจละเข้าใจละ
ชัดนะ
อ๋อ
50 ปีเนี่ยมีสาวมาด่ายิ้มกระลิ้มกระเลียมีความสุขเพราะว่าลายพร้อยเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ผ่านโลกมาเนี่ยโอ้โหประสบการณ์เพียบเลย
ครับ
อ่า
เห็นไหมเอาต่อไป60 ปีไอเหมือนฟานโขก
60 ปี ฟานโขก
รู้จักฟานไหม
ฟานสเต
ป่านนี่เก้งนะ
พวกเก้งพวกกวางอ่ะ
ฟานเหรอฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่สเตฟาน
อ๋อรู้จักแต่สเตฟานฮะ
อย่าไปยุ่งกับแฟนคนอื่นกัน
เก้งครับ
เก้งหรือกวางเวลามันร้องเนี่ยมันจะเสียงดังเสียงดังแล้วก็ทำให้สัตว์อื่นเนี่ยสะดุ้งตกใจ
อ๋อ
ชัดเลยเห็นไหม อนาคตเป็นฟานโขกนะ ก็เหมือนกับคนแก่นะ60 ปีเนี่ย
อ๋อ
ตี 3ตี 4ลุกขึ้นมาไอหัวรุ่ง
โอ้โอ้โอ้เหมือนอ๋อ
ลุกขึ้นมาไอโขกโขกโอ้ลูกหลานหลับไม่ได้เลย
อื
60 ปีสังขารเริ่มมาเตือนเริ่มไอแล้วนี่เรียกว่าไอเหมือนฟานโขก
ม อ่า เริ่มเสื่อมแล้ว
ครับผม
70 ปีมะหกเต็มตัว
มะโหก
มะหกก็คือผิวเริ่มตกกระไง
มะโหก มะโหกเป็นตัว
มะหกคือตกกระ
ตกกระ
อื
70 ปีเนี่ยที่หน้าเคยใสเคยอะไรเริ่มเห็นริ้วเห็นรอยผิว
ม
ครับ
ตกกระแล้วไม่หล่อไม่สวยละ 80 ปี
โอเคครับครับ
ไข้หัวเหมือนให้ไข้หัวก็คือหัวเราะเหมือนร้องไห้
โอ
ครับคุณโยมหนุ่มอายุ80
้
ปีหัวเราะเหมือนร้องไห้จะสาธิตหน่อยไหม
อายุ80 ปีหัวเราะเหมือนร้องไห้
นี่แหละชัดเลย
เออจริงนะ
ใช่ไหมมันเกิด
มันแยกไม่ออกแล้วเสียงก็ดีหน้าก็ดีโทนเดียวกันหมดเลย
อืม
ครับ
นี่ก็สะท้อนถึงความจริงของชีวิตเริ่มมาเตือนแล้วมากขึ้นมากขึ้นต่อไปคุณจรัญมโนเพชรบอกว่า
ครับ
90 ปีไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตายเห็นไหม
อืม
คน90เนี่ย มันชีวิตมันมาถึงวัยที่เรียกว่าจะต้องมาถึงฉากสุดท้ายแล้วเลยไปจากนี้ก็ไม่มากช่วงชีวิตของคนเราก็ที่โบราณอาจารย์ท่านฝากเอาไว้
ครับ
ที่บอกว่าเบญจเพสอันตรายเพราะเป็นรอยต่อนั่นเอง
ครับ
ครับผม
ตั้งตัวดีก็เจริญตั้งตัวไม่ได้ก็ยุ่งเลย
ครับผมนะฮะแต่บางคนเขาเสียชีวิตแบบ25 35นี่ก็คือเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่ง
เจริญพร
ครับ
นะครับ
คนร้องเองคุณจรัญเองก็40
40 กว่าๆก็ไปแล้ว
กว่า กว่านะ
นะฮะ
เจริญพร
ครับ
จะสาธิตหน่อยไหม
อายุ80 ปีหัวเราะเหมือนร้องไห้
นี่แหละชัดเลย
เออจริงนะ
ใช่ไหมมันเกิด
มันแยกไม่ออกแล้วเสียงก็ดีหน้าก็ดีโทนเดียวกันหมดเลย
อืม
ครับ
นี่ก็สะท้อนถึงความจริงของชีวิตเริ่มมาเตือนแล้วมากขึ้นมากขึ้นต่อไปคุณจรัญมโนเพชรบอกว่า
ครับ
90 ปีไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตายเห็นไหม
อืม
คน90เนี่ย มันชีวิตมันมาถึงวัยที่เรียกว่าจะต้องมาถึงฉากสุดท้ายแล้วเลยไปจากนี้ก็ไม่มากช่วงชีวิตของคนเราก็ที่โบราณอาจารย์ท่านฝากเอาไว้
ครับ
ที่บอกว่าเบญจเพสอันตรายเพราะเป็นรอยต่อนั่นเอง
ครับ
ครับผม
ตั้งตัวดีก็เจริญตั้งตัวไม่ได้ก็ยุ่งเลย
ครับผมนะฮะแต่บางคนเขาเสียชีวิตแบบ25 35นี่ก็คือเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่ง
เจริญพร
ครับ
นะครับ
คนร้องเองคุณจรัญเองก็40
40 กว่าๆก็ไปแล้ว
กว่า กว่านะ
นะฮะ
เจริญพร
ครับ
อันตรายเพราะเป็นรอยต่อนั่นเอง
ครับ
ครับผม
ตั้งตัวดีก็เจริญตั้งตัวไม่ได้ก็ยุ่งเลย
ครับผมนะฮะแต่บางคนเขาเสียชีวิตแบบ25 35นี่ก็คือเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่ง
เจริญพร
ครับ
นะครับ
คนร้องเองคุณจรัญเองก็40
40 กว่าๆก็ไปแล้วเจริญพร
กว่า กว่านะ ครับคนร้องเองคุณจรัญเองก็40
40 กว่าๆก็ไปแล้ว
กว่า กว่านะ
เจริญพร
ครับ
ไปแล้ว
กว่านะ
เจริญพร
ครับ